แดน วรเวช ตอบไว้แบบนี้หลังถูกถามเมื่อไหร่จะแต่งงาน อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างนักร้องผู้กำกับคนเก่ง แดน วรเวช ดานุวงศ์ และนางเอกสาวไซส์มินิ แพทตี้-อังศุมาลิน ศิรภัทรศักดิ์เมธา ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี ก็มีโมเมนต์หวานๆ และเคยถูกลือว่าเลิกกัน แต่ก็เป็นเพียงข่าวลือรักมั่นคงกันมาตลอดจนอยากรู้ว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่องวิวาห์ ล่าสุดหนุ่มแดนก็ได้เปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ผ่านรายการเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้ม EP 68 โดยบอกว่าไม่ได้คุยกันจริงจัง แต่จริงๆ ถึงเวลาที่สมควรแล้ว แต่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง ก็อยากเป็นสามีที่ดี ทำเอาพิธีกรและทีมงานแซวสนั่นสตูเลยแหละจ้ะ เอาเป็นว่ารอฟังข่าวดีนะจ๊ะ